ถ้ามีเวลา ก็แวะมาหาเด้อน้องพี่ ช่องน้อยๆช่องนี้ ยังคงรอคอกำลังใจ ไม่ค่อยกล้าบอกความรู้สึกที่อยู่ข้างใน ได้แต่ฝากเสียงตามสาย จะได้คลายเหงาเศร้าอุลา ได้พบเจอ ไมตรีนี้มีค่า จะรีบกลับมา รอหน่อยนาเพื่อนคนทางไกล ถ้าเฝ้ามาจับ มือนั้นกันไวๆเราอาจจะต้องเสียใจ หลุดมือกันไปได้ทุกเวลา ก่อนติดตามฝากไว้วานดูคลิปให้จบ เพื่อนจะได้ผ่านพบ กันชัวร์ไม่มัวหรอกนะ พี่อยู่เขาจัด ไม่ตีเป็นข้อบังคับเรามา เราอย่าไปฝืนเขานะ เขาจัดเวลาให้เรามาพบ กัน ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ผู้แสงดาวนะครับเนาะทั้งที่อยู่ในไทยและก็ต่างประเทศหลายๆประเทศพี่น้องเฮานะครับและก็อยู่ทางสปป.ลาวนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณขอบใจหลายๆครับที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ผู้แสงดาวก็คือเก่าครับมื้อนี้ก็ พ่อหน้าสวนก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะครับเนาะที่เห็นใส่หมวกนี่บ่แม่นหยังครับเดี๋ยวก็สวนก็สิเฮ็ดงานแล้วก็สิเอาคลุมลงเนาะก็สิแม่นสิมียุงมีหยังกัดนั่นแหละก็ทายาก็กันไว้นำครับแล้วก็ มื้อนี้ก็แดดพอดีเห็นน่าจะมีแดดก็เลยมันก็เลยบ่แดดก็เลยได้ใส่มาบ่แม่นว่าหัวโล้นนะครับ <laughs> ก็มีผมอยู่แต่ว่าใส่กันไว้ซื่อๆครับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเพื่อนๆคงหลายๆคนก็สิจำได้นะครับที่สวนเกษตรพาเฮ็ดเนี่ยครับ กิ่งฝรั่งที่เฮาเสียบแบบควบแน่นอันนี้ที่เคยเฮ็ดไว้นะครับที่เห็นพอจำได้บ่น้อครับ เดี๋ยวสวนเกษตรได้ขึ้นเบิ่งเนี่ยครับข้างบนแต่ว่าสวนเกษตรวางลิงก์บ่เป็นเนาะก็เลยขึ้นได้เบิ่งว่าคลิปนี้อยู่แบบเนี้ยครับก็ไล่เบิ่งเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สวนเกษตรได้เวลาก็สิมาเปิดให้เขาว่าเขามีใบเนี่ยครับมีน้ำขึ้นมาเขาออกใบแล้วก็แข็งแรงดีบ่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็มาเบิ่งนำสวนเกษตรครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดไว้เนี่ยเฮาก็ถิ่มไว้เลยนะครับบ่ให้เปิดไอ้ถุงนี่พลาสติกออกนะครับเนาะเดี๋ยวสวนเกษตรก็สิบอกวิธีอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะครับเนี่ยอันนี้เฮาออก นี่ครับ วิธีการเฮ็ดกิ่งฝรั่งแบบควบแน่นก็คือเฮาไปตัดกิ่งฝรั่งมาแล้วก็ มา เหลาตรงปลายกิ่งอะครับเลือกกิ่งที่เขามีตาขึ้นด้านข้างแล้วก็ตัดด้านบนออกนะครับเนาะแล้วก็มีตาขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็ไปเสียบลงในดินที่ชุ่มเป็นในแก้วน้ำแบบนี้ครับแล้วก็เอาดินใส่แล้วให้ได้ชุ่มแล้วก็เสียบลงก่อนเสียบเนี่ยต้องใส่ไม้เนี่ยนำไปก่อนนะครับอย่าแทงลงไปตรงๆเพราะว่าการที่เฮาแทงลงไปตรงๆเนี่ยเยื่อไม้ที่เข้าตรงช่วงที่เฮาปาดออกเป็นแหลมเนี่ยเขาสิมีการฉีกขาดและติดเชื้อราได้เขาสิบ่เกิดรากขึ้นมาเนี่ยครับผลงานของเฮาที่เฮาเฮ็ดได้เขาเกิดงอกครับซึ่งมีบางต้นที่สวนเกษตรเฮ็ดไปไว้ที่อยู่สวนใหญ่ทางอำนาจเจริญแล้วเขาติดแล้วก็งามขึ้นแล้วนะครับโดยการเอากิ่งมาควบแน่นแบบนี้ครับนี่ครับต้นนี้ก็เดี๋ยวก็สิได้ลงปลูกพอเขาออกใบได้ใหญ่มียอดแล้วเนี่ยเฮาก็เอาถุงออกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ปล่อยให้เขารับแสงแดดกับรดน้ำเป็นปกติแล้วก็อีกรอบสักพักสวนเกษตรก็สิเอาไปลงในถุง เพาะเป็นถุงดำต่อไปขยายขึ้นไปเรื่อยเขาใหญ่ก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็อีกต้นนึงก็ล่าสุดก้อนที่มันนี่ก็คือเนี่ยครับพอมายมชีดของต้นเกษตรก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนาะเขาก็เริ่มออกแตก ต้นมาแล้วเนาะก็รอชมต่อไปว่า ก็สิมีต้นน้อยๆนะครับกำลังออกมาอีกนิดนึงลึกๆอยู่ข้างในนะครับ ต้นน้อยๆออกมาตรงนี้ครับเนาะก็เดี๋ยวเขาคงจะใหญ่ขึ้นไปเมื่อใหญ่ขึ้นไปแล้วก็สวนเกษตรก็สิได้ย้ายใส่ถุงไปอีก ขยายออกไปอีกเรื่อยๆนะครับ ก็สิมี ได้ประมาณหลายอันเหมือนกันครับอันนี้ก็สวนเกษตรก็บ่ได้ใส่ถุงเนาะมันก็งอกเนี่ยครับงอกเป็นต้นหรือมาเดี๋ยวในนี่มีประมาณจะเกือบ10 เมตรนะครับ10 ต้นอยู่ในเนี่ยเดี๋ยวก็พอขึ้นมาเดี๋ยวค่อยย้ายอีกเทียนึงครับให้รากเขาแข็งแรงก่อนค่อยย้ายเพราะว่าถ้าย้ายออกอ่อนๆแล้วเขาสิ อยู่บ่ได้นะครับเนาะเขาก็สิ อาจจะเสียหายได้ ต้นนี้ก็บ่เคยรีวิวให้เบิ่งนะครับว่าเป็นต้นนี้หยังก็คือเป็นต้นบักกอกที่เฮากินส้มนะครับบักกอกน้ำนะครับแต่ว่าหน่วยมันนี่ใหญ่มากเลยครับหน่วยแซมหน่วยไข่เนาะนี่สวนเกษตรก็ซื้อ พอดี ไปธุระมาเจอลูกน้ำต้นเขาก็เลยขอเพิ่นมาแล้วเป็นหน่วยที่เขาหล่นลงมาแล้วเขาดิบเขาดิบๆแล้วเขาสุกออกแล้วนะครับแล้วมาในเขามาเพาะนะครับซึ่งสวนเกษตรได้ไปปลูกอยู่สวนใหญ่ทางอำนาจเจริญแล้วเนี่ยประมาณ 3-4 ต้นแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งขึ้นมาเดียวนี้ก็ได้เขางามเขาโตเร็วมากครับต้นบักกอกน้ำเดี๋ยวต่อไปถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนใดสวนใหญ่ไปแล้วเนี่ยก็สิได้อยู่ได้กินกันนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็คงจะบ่มีหยังหลายก็สิมาอัปเดต ต้น ฝรั่งหรือบักซีดาที่สวนเกษตรเฮ็ดไว้ควบแน่นให้มาเบิ่งนะครับว่าเขาติดแล้วแล้วเขาก็สิรอใหญ่ต่อไปก็ที่นี่ก็รอเบิ่งแต่ว่าบ่ให้แมลงเขามารบกวนเขานะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เขามาชมช่องสวนเกษตรแล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่นำกันเนาะครับเนาะ ติดตามกันมา พอดีเดี๋ยวสวนเกษตรก็สิว่าสิเฮ็ดคลิปแต่งเพลงไว้นะครับเดี๋ยว เอาไว้อีก สักน้อยเนาะครับเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวสวนเกษตรก็สิร้องเพลงให้ฟังเพราะว่าแต่งไว้ก็ยัง คงจะอีกมือสองมือเนี่ยเนาะครับถ่ายอีกนิดแป๊บนึงเดี๋ยวมีเพลงแต่งให้ฟังเคยเฮ็ดไตเติลไว้แล้วล่ะมันยังบ่แล้วอันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็สิมาร้องเพลงฟังกับฝากติดตาม ผลงาน คนสวนแต่งเพลงนะครับเนาะครับขอบคุณที่อยู่ร่วมกันนะขอบคุณทั้งอยู่ในไทยและต่างแดนนะครับเนาะพี่น้องชาวลาวที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาว ก็ขอบคุณนะครับเนาะดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วยครับเนาะ ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ